ของ
ไป
เซตอะไรนะ
อันนี้ไลฟ์สด
ไลฟ์สดแม่บอก
มันชื่ออะไรนะ
อันนี้ไลฟ์อยู่
ไลฟ์สด Facebook ยังไม่มีคนดูแป๊บหนึ่ง
แล้วไม่เขาก่อน
ชื่อว่าอ๋อ
อุ๊ย
ลอนดอน
งั้นเดี๋ยวเข้าไปบอกในห้องนั้นอ๋อแม่หนิงไลฟ์สด
มีแฮมมีชีสมีอะไร
ไม่พี่ พี่
ครึ่งถาดคนเดียว
ไม่รู้แต่ว่าจะเข้าไปบอกว่าอุ้ยแม่หนิงไลฟ์สด อันนี้คือใน Facebook อุ้ย แม่หนิงไลฟ์สด
เริ่มหรอ
78คนละ113คนละ165ครับ
แป๊บนึงนะ
215ครับ298ครับ ตอนนี้มีคนดู298คนแล้วนะคะ374คนแล้วค่ะ
สบายฟัน
ปกติ สวัสดีด้วยค่ะ สวัสดีด้วยค่ะ สวัสดีด้วยค่ะ
เอาเหรอ อย่างนี้เลยนะ
สวัสดีด้วยค่ะ
สวัสดีทั้ง 40,000 คนที่กำลัง
400
เท่าไหร่นะ
5 4 3 2
สวัสดีทุกคนนะครับผมที่ ดูไลฟ์ของ
400 คน
พี่หนิงอยู่นะครับในตอนนี้
1,000 คนแล้วค่ะ มาอีกค่ะ มาอีก
คนแล้วนะ
ยืนได้ยืนได้
มาแล้วมาดูเรากินข้าว
ทำไมเราต้องไลฟ์สดพ่อจ๋าแม่จ๋า
วันนี้ครับเป็น วันที่เรามีนัดกันนะครับผมนั่นก็คือ วันที่โซ่เวรี รีรัน ตอนที่ 5 นะครับ เราก็จะมาบอก กับทุกคนให้รอติดตามแล้วก็รอทวิตไปพร้อมกันนะครับ
ค่ะ มาเจอกันนะคะ สองทุ่มครึ่งโซ่เวรีรีรัน คืนนี้มีฉากเด็ด
เอาไม่ได้เด็ดตั้งแต่ตอนที่1เลยเหรอคะ
ๆ เด็ดไป มันผ่านมา
อุ้ยมีคนบอกมือข้างหลัง อันนั้นน่ะ อันนั้นใครคะพี่เข้มอันนั้นใครคะ
จากสตูสู่โซ่เวรีครับ
เออ
ดูบุกไม่มาละ
อันนี้เป็นใครคะคุณขา
คุณกันครับผมบ่งวิมาลาครับ แต่ว่าคืนนี้อย่าลืมโซ่เวรีนะครับผมกำลังเข้มข้นมากๆเลยครับ ฝากจากตัวสู่หัวใจด้วยนะครับ
เอ็นดู
เป็น
ครับผมเวลา สองทุ่มครึ่ง เรานี่มืออาชีพ
อันนี้คือลูกจ๋า
ลูกน้องพิมพ์
น้องพิม
อันนี้คือเวอร์ชันแรก
เป็นลูกของคุณกัน
เวอร์ชันที่หนึ่ง
เวอร์ชันที่หนึ่ง
เวอร์ชันที่สองไปดูภาคสอง
ก็คนละหน้ากันเนาะ
ใช่เวอร์ชันที่สอง
แล้วก็คุณกันก็
เวอร์ชันที่สองเนี่ย
คนละเวอร์ชัน
ไม่พูดดีกว่า เราติดตามครับ คืนนี้นะครับ
เขารู้ใช่ไหม
เขารู้เขายังสอนกันอยู่เลยเวอร์ชัน1เวอร์ชัน2ต้องทำยังไง ใช่ไหมคะน้องนิลินคะ
น้องชื่อเริ่มด้วยตัว N ค่ะ N I แล้วก็
พูดไปเลยเขารู้แล้วลูกค่ะ
อ๋อโอเคน้องนีน่า
น้องนีน่า อะไรนะ
3,000 คนแล้วค่ะ3,000 คนแล้ว
แล้วแม่หนิงอ่ะเจ้าของช่องครับ
เจ้าของช่องคะ
นี่อยู่เนี่ยค่ะทำไมหรอ
นั่น
โอ้เขาไลฟ์ไป4 ชั่วโมงแล้วเพิ่งออกมา
ตึงโป๊ะ
คอเลาะ
ตึงโป๊ะตึงโป๊ะ
พี่เข้มยังไม่
อันนี้คนดูเท่าไหร่
มาแค่นี้ก็ไปเลยนะ
พี่เข้มยังไม่เห็นเด็กวันนั้นที่โดนแม่โกรธอ่ะ
โดนบ่อยจนไม่รู้ว่าโกรธอันไหนจริงอันไหนเล่นเลย
พี่เข้มยังไม่รู้เลยว่าแม่จ๋าโกรธ
แต่แม่จ๋า
มันรู้ตอนแบบตอนพี่หนิงบอกอีกทีหนึ่งแบบข้าง
ตอนแม่จ๋าบอก
วันนั้นวันทะเล
พี่เข้มดื้อไหม
ไม่ใช่วันนั้นถ่ายที่บริษัทที่บิวเทค แล้วฟ้ามันก็อึมครึมอึมครึมอึมครึมแล้วเราก็ไม่รู้ไง แล้ววันนั้นก็เป็นรอบเดือนของพี่หนิงด้วย
รอบอะไรนะ
ทำไม
มันมีอารมณ์โมโหไปแล้วไงมีอารมณ์โมโหไปแล้ว แล้วเราก็ไปแหย่ไปเล่นแล้วก็เรื่องดูแลตัวเองนี่แหละ
จรอมา
ดูแลตัวเองเรื่องแบบว่าไม่ใส่คือเขาอะบอกพี่หนิงอะบอกให้ผม ไปดูแล
สุขภาพตัวเอง
ตัวเองหน่อย แล้วผมก็แบบ ผมก็
ตอนนั้นก็แบบเหมือนแรกสาวเนาะ
ครับ
วันนั้นน่ะมันกลับมา
เหมือนแรกสาวเอาลองย้อนกลับไปดูดิ
พี่บอกวันนั้นอ่ะแบบแม่อะค่ะ กลับมาด้วยหน้าอย่างนี้เลย
ใช่
แบบ
ของพี่หนิง
ของพี่หนิง
เอาไว้ตรงไหนได้พี่เขาจะเซ็ตห้อง
ห้องนั้นก็ได้นะ
พี่วันนั้นแม่กลับมาหน้า
หน้าบึ้งเลยใช่ไหม
แบบเนี้ย
แต่พี่เข้มไม่รู้นะ
แล้วหนูก็ถามมามีมามีเป็นอะไรมา เขาบอกว่า โกรธใครก็ไม่รู้อะอยู่คนเดียว
ช่วงกำลังแบบเจริญอาหารพี่เข้ม
ใช่ ค่ะตอนนั้นแม่เขาก็เป็นของเขา
ฮอร์โมนพลุกพล่านฮอร์โมนพลุกพล่านใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะเป็นวันของเขาที่เขาจะหงุดหงิดนะคะ
อืม
เขากลับมาทุกครั้งเวลาเป็นอย่างนั้นหนูจะโดนตลอดเพราะหนูชอบไปกวนแม่ก็จริง
หิวแหละดูออก
เออ ไม่พูดไม่จาตั้งแต่ไข่ดาวมาก็ไม่สนใจอะไรทั้งนั้นแล้ว
ไม่พูดไม่จา
เดียวแล้ว
หิวแหละดูออก
ไว้ในห้องนั้นก็ได้ค่ะ มันอร่อยนะไข่ดาว
ไข่ดาวอร่อย อย่างอื่นล่ะ
ว่าแม่ครัวกองนี้ทำอาหารอร่อยทุกอย่าง เรือบ้าต้มต
กินข้าว2 ชั่วโมงแล้วยังไม่หมดอีก
อ้าวอ้าว
ช้ามากเนี่ยในกองเขาก็รอกันถ่ายละคร ข้าวอ๋อไม่มีเหรอ
พี่มิกหนูโดนพี่มิกแกล้ง
ใครแกล้งใครแกล้งลินบอกพี่มิกสิครับ
นี่แหละเสื้อดำ
น้องน้องนิลินระหว่างพี่เข้มกับพี่มิกคนไหนหล่อกว่ากัน
เดี๋ยว talking
No talking
แปลว่า
ไม่รู้เหมือนกันพูดตามน้องเมื่อกี้
ไม่พูด
บอกว่าไม่ต้องพูด
ไม่ใช่หนูบอกว่าไม่พูด
อ๋อไม่พูด
พี่มิกอีกอันนั้นอีกคำหนึ่งเลยไม่พูดเนี่ย อันนั้น ถ้าเกิดพี่มิกบอกว่าไม่พูดอันนั้นก็คือภาษาอังกฤษที่มันแบบเอาไว้ด่า
6,000 คนแล้วนะคะ 6,000 คนแล้วเขาดูเรา 6,000 คนแล้ว
ครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ
กี่โมงแล้วอ่ะ อันนี้เวลาจริงใช่ไหม
ทุ่ม 10
มีเวลาปลอมด้วยใช่ไหมมุกดา
เข้มเอาเคสออกจบ
นาฬิกาพ็อปไง
อ๋อ
เราก็คิดว่าแบบเราถ่ายอยู่อะไรอย่างเงี้ย
เออ
เขาคุยอะไรกันสองคน
เขาแบบ เป็นสาวแล้วไงคนก็แบบ เขาสนิทกันตั้งนานแล้วนะแบบเนี้ย
เขาจีบกัน นิรินนี้ชอบพี่เข้มมาก
เท่าไหร่แล้วนะเท่าไหร่แล้ว
7,000แล้วค่ะ 7,000แล้วขึ้นเร็วมากเลย
ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาดูเรา
พี่เข้มเดี๋ยวเรามีแจกแมสโซ่เวรีด้วยนะ
อ๋อ
เอาไม่ใช่
เป็น
เราเล่นเกมอะไรอ่ะ
มีที่อันนี้ได้ไหมครับสร้อยเกี่ยว
สร้อยโซ่
มันเป็นเกม
ที่มันเกี่ยวแมสอ่ะ เนี่ยแบบ
สายคล้องแมส
ไม่มี
สายของแมส
มีแค่แมส limited
อ๋อมีแค่แมส limited ไม่มีสายคล้อง
ถ้าอยากได้
กิจกรรมครับกิจกรรม
คิดเองเลย
กิจกรรม
ตอนนี้เหรอ
เรามาทายกันดีกว่าว่าวันนี้คุณปรินจะโดนตบกี่ครั้ง
มีเหรอ ตอนนี้มีเหรอไม่ตบทุกตอนบ้าง
มี
กี่ครั้งไง
วันนี้ใส่ชุดขาว
อ่า
ใช่ปะทีนั้นใช่ปะ
ใช่
วันนี้ที่เราเห็น
ใช่ใช่ เอางี้ดีกว่ามาลุ้นกันว่าคุณปรินก้าวเท้าไหนออกจากบ้านวันนี้
เอาจริงปะเนี่ย อ่ะคนดูงงนะ
ตบกี่ครั้ง
กี่รางวัลกี่รางวัลเรามีพลอยเรามีแมสกี่รางวัลแล้ว แมสโซ่เวรี ไม่ได้ทำกันบ้านกันเลย
กี่อันอ่ะ
อย่าเกาหัวสิ อุ้ย50เปล่า อ่ะแจกไปก่อน10รางวัลวันนี้
10 รางวัลอ้าวเบื้องหลังมา
แล้วค่ะโอเคไปอีกสักทีไปอีกสักทีจะไปแล้วค่ะ
ฝากติดตามละครโซ่เวรีรีรันนะคะวันนี้ สองทุ่มครึ่ง มาดูกันเยอะๆ
มันมีคนนะแม่น้อง
อย่าลืมนะครับผมทวิตด้วยกันนะครับผมเข้ามาพูดคุยกันนะครับผมเวลา สองทุ่มครึ่ง นะครับผมโซ่เวรี RE5 นะครับ
และอย่างนี้
ย้ำเกมย้ำเกมด้วย
ครับผมเกมนะครับผมมาเล่นเกมกันนะครับผมกิจกรรมของเราคือ ใครตอบได้ว่า คุณปรินโดนตบกี่ครั้ง
วันนี้
วันนี้ใช่ไหม
วันนี้
ต่อยกับตบ
อยากดูคุณปรินโดนแม่ตบบ้างนะ
อ่ะหนูทายก่อนเลย2 ทีค่ะ
ไม่มีหรอก
มันมี
ไม่มีหรอก
เข้ม
จริงๆ
มีคน
ไม่มี ไม่มีหรอก
พี่เข้มให้น้องโดนตบแทน
อะไรนะอะไรนะ
พี่เข้มให้หนูโดนตบแทน
ไม่พี่เข้มจะเป็นเกาะกำบังให้น้องเอง
แค่พี่น้องอยู่ข้างหน้า
น้องไม่หวัง
ฮะ
ไม่ใช่
พี่เข้มน้องไม่
มีคนถามว่า10 ครั้งอ่ะโดนตบ10 ครั้ง
10 ครั้งเหรอ
วันนี้นะวันนี้นะ
วันนี้
ไม่รวมทั้งเรื่อง
อืม
3 ตัว 1 2 3 ง่ายๆเลย
มามีค่ะ น้ำเย็น
กี่ครั้งในวันนี้
เออนี่ใบใช่ไหม
ไม่ครับ
จำได้เหรอ
จำได้
สรุปไม่มีตบมีต่อย
เอ้ย เปล่าเปลี่ยนเป็นจูบแทนจูบยับเลย
ไม่ EP นี้ไม่มีจูบ
เอ๊
มี
ไม่มีครับ
ไม่มีเหรอ
ไม่มี วันนี้คลิปหลุด
ฮะ
วันนี้คลิปหลุดใช่ไหม
นี่เขาจำได้นะเขาจำได้นะคะ
ใช่
โอเควันนี้
มีแต่ว่าเราตัดทิ้งไป
โหคนไทยเยอะนะ
อันนี้เบื้องลึกเบื้องหลังมากๆ
ไม่มี ไม่มีนี่
มีปะวะ
ไม่มีวันนี้ไม่มีวันนี้คลิป
ไม่มี
อ๋อคลิปหลุด
หลุด
คลิปหลุดรู้สึกผิดอยู่